สวัสดีครับผมมาวันนี้ผมก็จะเอา huawei Y9s มาลองเล่นเกม Call of Duty นะครับผม แล้วถ้ามีเวลาผมจะ ลองเจนชินได้ดูด้วยนะนี่ผมเข้าไปแล้วนะ กราฟิกที่แบบได้ก็เป็น medium นะ frame rate เป็น high เล่นในโหมดนี้กัน ผมไปลองเล่นมาแล้วนะ ตัวนี้ก็ถือว่า ลื่นอยู่เหมือนกันนะ ฉากนี้ยังมีกึกๆนิดหนึ่ง โหมดนี้เราก็ต้องไปอยู่จุดตามจุดนะ แล้วก็ยิงคน เฮ้ย เรียบร้อย ไปจุด B แล้วกัน เรียบร้อยเอ้ยไม่ตาย อีกนั้น เรียบร้อย บอลเหรอเปลี่ยนปืน เรียบร้อย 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 เฮ้ยจุดอยู่ไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จุดอยู่ไหนอะ โอ้โหล่วง จุด A แล้วไปไล่ยิงกันทำไมก็ต้องอยู่ในจุดสิ เนี่ย เรียบร้อย เฮ้ยใครยิง เรียบร้อย อุ้ย เรียบร้อย เดี๋ยวเรารอนะ นี่โผล่ไปแล้ว เรียบร้อย ไหนไหนอีกไหนอีก อันนี้ เรียบร้อย อีกตัว สบายสบายเลย ทางนู้นมาอีกอุ้ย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 โอ้โห ไอ้นั่นมันแม่นนะ จุด A เราโดนยึด ตาย ใส่ลูกก่อนอย่าเพิ่งยุ่ง อ๋อ16แล้ว มากันอีก ผมจะได้ยิงทิ้งยิงทิ้ง มาอีกมาอีก เฮ้ยเฮ้ย ต้องปืนนี้ปืนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้มันอยู่ไหนเนี่ยโอ้ย เนียนเหลือเกิน หลบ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  หลบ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  เฮ้ยบีโดนยึดไว้ดิ เฮ้ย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 โอ้หลังมา เฮ้ยตรงนี้มีตัวตรงนี้มีตัว มันไง เอา แหมมันเล่นปืนเดียวกับผมเลย เนี่ยก็ความลื่นประมาณนี้เลย ลื่นๆเลยไม่มีปัญหา ยิงให้มันตายๆไปสักทีแล้ว ไง เนี่ย แม่นมากแล้วก็ตายไปสิ อีกตัว เรียบร้อย เฮ้ยไม่ตายชิบหายแล้วโอ้ยโดนมันเอาไฟลวกหน้า แหมนัดเดียวไม่ตายแล้วปืนพกมันก็ ไปอยู่จุดเดิม เงียบดีจริงๆเลย ไม่มีใครมาเลยไม่นานไงเจอแล้ว เรียบร้อย ไอ้นั่นมา ก็จอดสิ ไอ้นั่นมา ก็จอดอีกคนหนึ่ง <laughs> มือตกใจหมด ว่าไปจุดนู้นดีกว่า ตรงนี้เบื่อละ ยิงไอ้นี่กันดีกว่า
Contact with enemy. Enemy down. Enemy in sight. Tango down. Contact with enemy. Target down. Targets in sight.
หมัดเหรอหมัดเหรอ เฮ้ยหมัดมันเท่ดีอะ ใกล้ชนะแล้ว
Enemy contact. Reloading. Cover me. Enemy in sight.
เดินไปไหนไม่ต้อง ไปจุดนู้นต่อเลย
Enemy contact.
ตายไปดีตายไปดี
Target in sight.
โอ้ยสบายสบายครับ มาไหนอีกไหนอีกอยู่ไหน อ้าวตายเฉยเลย มาไอตัวเดียวจะชนะแล้ว นี่เริ่มมีความร้อนแล้วเริ่มรู้สึกว่ามันหน่วงๆแล้วนะตอนนี้ จอด นั่นไง จุด B จุด B จุด B อ่ะชนะแล้ว ก็ประมาณนี้ครับผมกับเกม Call of Duty เดี๋ยว ให้ดูเจนชินสักนิดหนึ่ง มาแล้วนะ นี่ นะครับผมเจนชินหัวเว่ย Y9s นี่ก็มีอาการกระตุกนิดนึงนะ อันนี้ปรับต่ำสุดเลย เปิด 60 frame rate ถ้าบินเนี่ยก็มีอาการกระตุกแล้วเดินข้างล่างก็บางทีก็บางช่วงก็มีนะแต่ผมก็ไม่แนะนำให้มันเล่นเอามาเล่นนะ มันไม่ไหวนะเป็นโนวา5นะหัวเว่ยโนวา5เงี้ยมัน อาจจะเล่นได้นะ เนี่ยมีอาการกระตุกนะ เนี่ย เป็นบางช่วงเลยนะ ถ้ายืนสักพักหนึ่งแล้วงี้ถึงจะไม่กระตุกนะ แต่ถ้าวิ่งเงี้ยเดินไปสักพักวิ่งไปสักพักเนี่ยนะจะมีอาการกึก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 นิดหนึ่งเหมือนมันโหลด map ไม่ทันนะก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ